พระนอนหงายกลับร้ายเป็นดี ตำนานที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
คือไม่จำเป็นที่จะต้องมาเพื่อมาแค่ขอพรนะคะ แค่ได้มาเห็นพระพุทธรูปที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาก็ถือว่าแบบโชคดีมากๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ตัวพระพุทธรูปนะคะ อุโบสถของวัดบางหลังนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
เมืองธนบุรีในสมัยพระเจ้าเอกาทศรสรุ่งเรืองมากค่ะ แต่จู่ๆก็เกิดอาเพศชาวบ้านล้มตายด้วยโรคต่างๆ เจ้าเมืองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงไปปรึกษากับพระเจ้าเอกาทศรสให้ปรึกษากับพระสังฆราช เมื่อพระสังฆราชให้โหรตรวจดวงเมือง พบว่าเกิดจากการวางเสาหลักเมืองไว้ไม่ถูกต้อง และเพื่อแก้ร้ายให้กลายเป็นดี จึงได้มีการสร้างพระพุทธรูปนี้ขึ้นมา และหลังจากนั้นกรุงธนบุรีก็กลับมารุ่งเรือง
ทำมาจากอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าแตกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการเก็บชิ้นส่วนมาไว้ตรงนี้นะคะ
ที่นี่คือวัดราชคฤห์วรวิหาร นั่งรถเมล์สายตองหนึ่งจากไอคอนสยามมาไม่เกิน 10 นาทีก็ถึงเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาให้ทำตามนี้ค่ะ ผู้ชายให้แตะไปที่พระบาทขวา ส่วนผู้หญิงให้แตะที่พระบาทซ้าย หลังจากนั้นให้เอามือมาแตะที่หน้าผาก ใครทำจบแล้วคอมเมนต์ว่าโชคดีขอให้ได้โชคดีกลับไปค่ะ